ผู้ต้องหาคดีฆ่าหลบหนีนาน สี่ ปี และมีรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท สุดท้ายจนมุมถูกรวบคาวงพนันไฮโล แถมยังมีการอ้างชื่อปลอมหวังตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวนายดุรงค์หรือกุลอายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนาทวี ลงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา สืบเนื่องจากเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นายดุรงค์ได้ใช้อาวุธมีดทำร้ายนายวงเสียชีวิต ขณะนั่งคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่หน้าบ้านในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ปมเหตุเพียงเพราะว่านายดุรงค์ชวนดื่มเบียร์ที่หน้าบ้าน แต่ว่านายวงปฏิเสธบอกว่าไม่กินหน้าบ้านเดี๋ยวจะมีการพูดขัดคอกันอีก ก็เลยทำให้นายดุรงค์โมโห ควักอาวุธขึ้นมาทำร้ายจนเสียชีวิตค่ะ หลังก่อเหตุตำรวจได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับ แต่ว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีออกจากพื้นที่นานกว่า สี่ ปี กระทั่งถูกตั้งรางวัลนำจับในการประกาศจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลำดับที่ สองร้อยยี่สิบห้า มีรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทค่ะ แล้วก็เป็นบุคคลที่ตำรวจกองกำกับการ หก กองบังคับการปราบปรามกำลังสืบสวนติดตามตัวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะ ตำรวจสภ.นาด้วงจังหวัดเลยได้เข้าจับกุมวงพนันในพื้นที่ แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ เก้า คน หนึ่งในนั้นเป็นชายวัยกลางคนเมื่อขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวปรากฏว่าไม่มีเอกสารยืนยันตัวตน แต่ว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยอ้างว่าชื่อนายอาคมดิรกณภูเก็ต เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เกิดข้อสงสัยค่ะ ก็เลยมีการตรวจสอบในระบบ ปรากฏว่าไม่มีชื่อแล้วก็นามสกุลตามที่อ้าง จึงมีการประสานไปยังกองกำกับการ หก กองบังคับการปราบปราม เพื่อใช้ระบบฐานข้อมูล Big Data ตรวจค้นข้อมูล ปรากฏว่าเมื่อทำการสืบค้นแล้ว พบว่าชายคนดังกล่าวแท้จริงแล้ว คือนายดุรงค์หรือกุล ผู้ต้องหาตามหมายจับที่กำลังหลบหนี จึงทำการอายัดตัวจากคดีเล่นพนันสู่คดีค้างเก่าเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นค่ะ แล้วก็จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าผู้ต้องหารายนี้เคยกระทำความผิดอาญา เป็นตัวการในข้อหามีอาวุธและเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ประกอบกับผู้ต้องหารายนี้เคยเป็นมือปืนให้กับอดีตนักการเมืองคนหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นผู้ต้องหารายสำคัญที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัว ตำรวจจึงได้ทำการจับกุมพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.สะท้อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ